มาภูเก็ตต้องลอง
เป็นเจ้าดังภูเก็ตเลยค่ะ
เนื้อย่างคือต้องโดนแล้วอ่ะสิบบาทแต่ว่าไส้ดีมาก
โอ้โห กินอะไรขนาดนี้
ร้านนี้ได้แบบบิบโกมานมิชลินด้วยอ่ะ feel แบบเดินอยู่เมียงดงอ่ะ warm warm ก่อน warm สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Nut Apiwich นะครับผมตอนนี้นะอยู่ที่หลาดใหญ่ใช่ไหมถูกไหม
ใช่ถนนคนเดิน
เป็นถนนคนเดินหลาดใหญ่นะครับผมเป็นแบบของกินคือมันแบบไม่อั้นจริงๆอ่ะมันแบบโหเยอะมากยาวมาก ซึ่งตลาดเนี้ยมันจะเปิดทุกวันอาทิตย์ คือก่อนหน้านี้ตลาดเนี้ยมันปิดไปค่อนข้างนานเลยช่วงปีที่แล้วที่มันแบบ peak ๆเลยอ่ะแล้วมันก็เพิ่งมาเปิดได้ประมาณ เหมือนน่าจะรู้สึกว่าเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเอออะไรมันเป็นยังไงนัดอ่ะมาล่าสุดก็ธันวาเดือนที่แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแต่วันนี้เดี๋ยวจะถือโอกาสถ่ายไปด้วยเลยนะครับไหนๆก็แบบมาแล้วแล้วก็มันมีแค่วันเดียวด้วยเป็นแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะกินทั้งหมดกี่ร้านดี
สักยี่สิบไหม
ยี่สิบ ยี่สิบก็แค่เนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองก็คือถึงแค่ตรงนั้นเองนะยี่สิบ สักสี่สิบล้านดีไหม
ไหวเหรอ
สี่สิบล้านแล้ววันนี้เรามีงบสี่พัน มีแบบไส้อั่ว นี่เป็นอะไรอะครับ ขาวัว
แล้วก็จะมีซุปเอ็นแก้วซี่โครงค่ะ
อ๋อนี่เป็นอะไรครับ
เป็นเนื้อปลาทูครับ เป็นข้าวเกรียบปลาครับ
เนื้อปลาทูเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นใช่ครับ
แบบเป็นเนื้อเลยครับเอาไปทอดเหรอครับ
ทอดแล้วก็ผสมแป้งนิดนึงครับผม แต่ว่าปลาจะเยอะกว่าแป้งครับ
อ่าปลาเยอะกว่าแป้งอันนี้เป็นรสอะไรครับ
ปลาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นรสธรรมดาครับ สาหร่าย spicy ครับ
ลองรสธรรมดานะ อืมอร่อยอ่ะเหมือนแบบปลาทอดปลาอบอ่ะขายไงนะครับ
จะเป็นถุงห้าสิบบาท แล้วก็จะมีถุงละร้อยครับ
ถุงละห้าสิบ
ใช่ครับ
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้เป็นหมูปิ้งเดี๋ยวเราจะหาของกินอะไรแปลกๆแล้วกันที่แบบรู้สึกว่าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับ อันนี้แปลกดีอ่ะอันนี้อะไรอะครับ
ทำมาจากอ้อยดำค่ะพืช
เป็นอ้อยดำต้มภูเก็ตอะค่ะ
อ้อยดำต้มมันคืออะไรอ้อยอ้อยก็คือเป็นน้ำอ้อยใช่ไหม
สมุนไพรชนิดหนึ่งแก้ร้อนในแก้กระหายน้ำอ้อยดำที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นอ้อยดำที่เราเพาะปลูกเองปลอดสารพิษให้น้ำอ้อยตัวเลือกสำหรับคุณนะคะ
เป็นตัวนี้มันจะไม่เหมือนอ้อยทั่วไปอะค่ะมันจะเป็นอ้อยดำอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นรสชาติหวานอ่อนอะค่ะแล้วก็เอกลักษณ์จะมีความเป็นมีกลิ่นเฉพาะอะค่ะ
หวาน ลองเลยลองเลยครับเอาขวดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ภายใต้แบรนด์เลี้ยงเป๋
ไม่เคยได้ยินไม่เคยกินมาก่อน
ลองต้องลอง
เดียวในประเทศไทยค่ะ
โบราณภูเก็ตเลยนะคะ
ของโบราณภูเก็ตเลยครับอร่อยใช่ไหมฮะ ไม่อร่อยคืนตัง
ค่ะ
ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งมีสรรพคุณมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ
อืม
ยังไง
แก้ร้อนในแก้กระหาย
แก้กระหายเลยอะสดชื่นเย็นหอมหวาน
อ้อยที่นำมาคั้นน้ำอ้อยไปมีรสชาติที่หวานอ่อน
อืม อร่อยอร่อยมาภูเก็ตต้องลอง
เป็นเจ้าดังภูเก็ตเลยค่ะ
เหรออร่อยยังไงพี่ลูกชิ้นพี่อะกรอบ
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
เนื้อเยอะไหมครับ
เยอะๆค่ะ
ลองนะครับลอง
เต็มลูกค่ะ
อันนี้คือทอดทอดใหม่เลยครับ
ทอดทุกออเดอร์ค่ะ ทอดใหม่ทุกออเดอร์เลยค่ะ
ทอดใหม่ทุกออเดอร์ด้วย อืมชอบความแบบทอดใหม่ร้อนๆอ่ะแล้วก็สี่สิบบาทคือให้เยอะมากเลยนะ ร้อน อืมกรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มดีแล้วลูกเล็กคือมันแบบ เหมือนเหมือนไม่ได้กินเลยต้องกินทีสามลูก
อื้อหือเสียง
อื
กรอบ
มอร่อยมาก สวัสดีครับ อันนี้อะไรมั่งอะครับ
อันนี้เป็นหมูสามชั้นเค็มจ้ะ
หมูสามชั้นเค็ม
แล้วก็หมูเนื้อแดงเค็ม
หมูเนื้อแดงเค็ม
แล้วก็มีไก่กระเทียมพริกไทยจ้ะ
อ่า
แล้วก็มีหมูฝอย
งั้นเอาสามชั้นผสมกับ
จ้ะ
ผสมกันได้ไหมฮะโอเค
ได้จ้ะผสมสามสิบนะ
ครับ
ผมข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ครับ ร้าน
หมูฉึกๆจ้า
หมูชึกชึก หมูชึกชึก อืม อืม ก็หอมมัน เค็มกำลังพอดี อืมข้าวเหนียวคือลงตัวมากดูดิเขาทอดมาแบบ เหลืองๆอร่ามทองทองอ่ะ อืม ดีหมดทุกร้านเลยนะให้กินมา นี่เป็นอะไรอะครับ
ครับ
เนื้อย่าง
ครับผม
เนื้อย่างคือ ต้องโดนแล้วอะดูดิ ย่างสดๆน่ากินมากอันนี้เป็นเนื้อสดอะไรนะครับ
อ่าเป็นโคขุนครับผม
เป็นเนื้อโคขุนด้วย
เนื้อโคขุนครับ
แล้วก็ซอสอะไรนะครับ
บาร์บีคิวครับผม
ซอสบาร์บีคิว
สามไม้จ้ะเอาข้าวเหนียวไหมวันนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
เอาสามไม้เขียว เอาสามไม้
อร่อยแล้วเนื้อไม่เหนียวเลยอ่ะเนื้อนุ่ม แล้วก็ตัวซอสอร่อย ครับเอา โอเอ๋ว honey lemon ครับที่หนึ่ง โอเอ๋วเนี่ยอร่อยที่สุดเลยอะครับ
ใช่ป้าป้ากินทุกอาทิตย์
กินประจำเลยป้ามาตลาดนี้ทุกวันเลยป่ะครับ
ก็บ้านป้าอยู่เนี่ย
อ๋อ คือโอเอ๋วมันเป็นขนมของคนพื้นเมืองภูเก็ตเลยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเยลลี่เยลลี่อะแบบเนี้ยแล้วตักให้ดูตักให้กล้องดูหน่อยได้ไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบเยลลี่เยลลี่ เมื่อก่อนมากินห้าปีที่แล้วคือจะแบบใส่น้ำแดงใส่เฉาก๊วยข้างบนนี่คืออะไรอะครับ
เป็นวุ้นน้ำผึ้งค่ะ
เอาวุ้นน้ำผึ้ง อืมวุ้นอร่อย อ่ะ โอเอ๋วนะฮะเคยดูเรื่องนี้ปะแปลรักฉันในใจเธอ
เคยเคยเคย
มันมีตัวละครหนึ่งชื่อโอเอ๋วอะ
เออใช่ตัวเอกตัวเอกเออภูเก็ต
ที่เขามาถ่ายทำที่ภูเก็ตตัวเอก อืม อืมสดชื่นดีนะหวานกำลังพอดีเลยไม่ได้หวานมาก
เข้าบ้านเลยใช่ไหม
โอ้โหกินอะไรขนาดนี้
อร่อยอร่อยจริงๆไอนี่มันเพิ่มความอร่อยสองเท่าเลยไอไอเยลลี่น้ำผึ้งอ่ะ
เยลลี่เยลลี่
อืม ดี ไปต่อ ที่เขาผัดแบบชงเชงชงเชงเลย มันถ้าเกิดว่าฝรั่งมาเจออะไรแบบนี้มันก็น่าจะน่ากินเนาะเพราะว่าที่ต่างประเทศเขาไม่มีให้ลองอ่ะ
ใช่ใช่ มาดูน่าสนใจอะนะ
ต่างประเทศจะมีแค่แบบอย่างมากก็คือเอาไปมาผสมกันแต่นี้คือเอามาผัดน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาดีนะแต่เราเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ไปไปลองหาของข้าวก่อน ดีนะที่นี่มันแบบมันจะเป็นซุ้มอาหารใช่ป่ะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีแบบลานกิจกรรมอ่ะ
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู หัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
ต้องแบบ อิ่มท้องแล้วต้องอิ่มบุญด้วย
ดี
แล้วก็ข้างๆอ่ะข้างๆแบบเวลาเราเดินตลาดใช่ไหมมันก็จะมีร้านขายของกระจุกกระจิกอ่ะแบบต้นไม
เป็นพวกต้นไม้โปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
้ โปสการ์ดเสื้อผ้าก็มี มีมีแบบพวก หมึก
นะไข่หมึกไข่หมึก
ไข่หมึกทอด
ได้เลยนะจ๊ะ
กุ้ยช่ายเขาทำดูน่ากินอ่ะ
ได้กันเลยค่ะ
ขายไงครับ
ครับผมมีสามสิบกับสี่สิบครับ
สามสิบบาทได้หกลูกได้เยอะนะถูกนะ เอากุ้ยช่ายหนึ่งมันแก้วหนึ่งหน่อไม้หนึ่งเผือกหนึ่งที่เหลือก็เป็นกุ้ยช่ายเลยครับ
โอเค
โหได้เยอะมากเลยอ่ะ กรุงเทพราคานี้ไม่ได้เลย
สำราญขนมกุ้ยช่ายครับผม
เท่าไหร่อ๋อสี่สิบ
สามสิบครับสามสิบน้อง
น้ำจิ้มด้วยนะครับ
เอาเลยครับ
ร้อนนะน้องนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยร้อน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  ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเบอร์ไว้ก่อน อืม อร่อยแป้งแบบหนากำลังดีแล้วก็มีความแบบกรอบๆนิดๆนะครับไส้ก็ปริมาณโอเคนะเทียบกับราคา แอนจริงๆแล้วนี่น้ำอะไรอะครับ อ๋อ
แป้งค่ะ
อ๋อน้ำแป้ง ทำไมต้องเป็นน้ำแป้งอะครับ
อ่า ข้างล่างมันจะได้กรอบลูก
อ๋อถ้าเกิดน้ำเปล่ามันไม่ได้ใช่ไหมครับ
น้ำเปล่าก็ได้ แต่ว่ามันจะกรอบน้อยกว่า
โอเคค่ะ
อืม
รู้แล้วเนี่ยพอเขาใส่แป้งไปใช่ป่ะเนี่ยมันจะกรอบ
อ๋อ
เนี่ย
โอ้เจ๋ง
อืม ไส้แน่นมากแป้งอร่อยไส้ดีน้ำจิ้มอร่อยหอมงาแล้วก็เผ็ดกำลังดี ยำเมอันนี้น่าจะเป็นไส้ผักทุกคน แต่ว่าชอบที่คือแบบราคาชิ้นหนึ่งเฉลี่ยสิบบาทแต่ว่าเขาไส้ดีมากแล้วก็เป็นการเป็นการนึ่งด้วยไม่ได้ทอดมันก็มีความ healthy ขึ้นมา อร่อย ไส้หมูบ้าง หมูก็ยำแน่น
อืม
เฮ้ยเริ่มเผ็ดแล้วนะ
เหงื่อ หน้าคือเหงื่อเต็มแล้วนะ
เผ็ดมาก เหงื่อแตกไม่ไหว โอเคเดี๋ยวขอหาน้ำกินก่อนแล้วก็จะ ลุยต่อไปถึงตรงนู้นนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะแบบเดินไปสุดแล้วก็วนกลับมาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบวกไปวนมาแต่ว่าขอหาน้ำกินก่อน
อืม
เอานี่แล้วกัน
ดูสด
คล้ายๆโคเพรสสูตรหนึ่งแล้วกันสูตรหนึ่ง
ซื้ออะไรอีกแล้วเนี่ย
ซื้อน้ำแล้วเห็นนี่มันน่ากินพอดีดูดิ สีมันแบบ ดูฉ่ำ ของผมสูตรหนึ่งนะฮะ มาระหว่างรอ อืมใช่
อืม
ก็โอเคนะกลางๆไม่ได้แบบเด็ดมาก
คิว แอนด์ เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ติดตามอยู่ใช่ไหมครับขอบคุณครับ
โอ้ เอฟ ซี เยอะนะ
ต้องจ่ายเงินเขาก่อนยังไม่จ่ายเลยจ่ายยังนะผมจ่ายยัง ฝากถือหน่อย
เอฟ ซี อะ เอฟซี
เอฟ ซีเอฟ
เยอะนะ
ซี ขอบคุณนะครับ อืม อร่อยมากเลยอ่ะผลไม้ล้วนๆเลยเนาะไม่แบบไม่ผสมน้ำเชื่อมไม่ผสมอะไรเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ผสมน้ำตาลเลยครับ
หวานจากธรรมชาติแท้ๆไปไปทางนู้นต่อให้ครบ ตรงนี้มันเริ่มเป็นแบบของซื้อแล้วเนาะของซื้อของขายแล้วอะ
เสื้อผ้าปะ
ไปเดินไปก่อนแล้วกัน การซื้อมี
น่าซื้อนะน่ารักอะ ซื้อ
นี่ให้พิเศษในอันเดียว
อืม
ดูคนต่างชาติก็ดูชอบสติ๊กเกอร์เนาะ
อืม ลุมมาเลย
เคยเห็นตูดหมีปะ
เป็นไง โอ้
อันนี้เป็นแบบซูมเพนติ้ง เด็กน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นี้เราก็เดินมาสุด สุดถนนจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้มันยังมีไปนู่นอีกเหรอ ตรงนั้นตรงนั้นขายอะไรอีกอ่ะ
เดินไปดูปะ
น่าจะคล้ายๆกันปะ อ่าไปดูแป๊บแป๊บแป๊บนึงถ้าเกิดคล้ายๆกันจะกลับมาแล้วนะไม่ไหว ร้านนี้ได้แบบบิบโกมานมิชลินด้วยอ่ะ ขายยังไงครับ
อ่าชุดละสี่สิบค่ะแปดตัวมีสังขยาหนึ่งกระปุกค่ะ
อ่าเอาลองหน่อยครับเอาชุดเล็กชุดหนึ่งนะครับ นี่อารมณ์เหมือนแบบเกาหลีเลยอ่ะนะ
อืมใช่
ในตลาดเกาหลีชอบมีแบบนี้ อันนี้ยังไม่ทันได้กิน
ได้ใหม่แล้วได้ของใหม่แล้ว
ได้ใหม่อีกแล้ว หวังว่าน่าจะไม่ร้อนมาก
เต็มไม้เต็มมือ
อ่ะ อืม
เนี่ย
อร่อย feel แบบเดินอยู่เมียงดงอ่ะ
อืม
น่าจะหายร้อนแล้วเดี๋ยว กินมันตรงนี้แหละ อืม หอมใบเตยมากสังขยามันต่างจากร้านอื่นตรงที่ว่า ปกติสังขยามันก็จะคล้ายเป็นครีมครีมครีมใช่ป่ะแต่เนี้ยมันมีความหนืดอ่ะ
อืมใช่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 
นะมันหนืดหนืดอ่ะ แล้วแล้วไอตัวปลาท่องโกะก็ทอดเขาทอดมากรอบๆร้อนๆแล้วอร่อย เวลามาภูเก็ตต้องกินสิ่งหนึ่งที่ต้องกินก็คือห่อหมก
ห่อหมก
โอ้สดๆเลย ชิ้นละยี่สิบบาท
อืม
ดูแบบว่าดูมัน
เด้ง
ความแบบเด้งๆน้ำๆหน่อยนะ
เนื้อหนึ่งหัวหนึ่งค่ะ
เหมือนอารมณ์แบบไข่ตุ๋นนะเนื้อมันจะไม่แน่นนะแต่ว่าหอมเครื่องเทศรสชาติดีขนม จีโจ้ สวัสดีครับขนมจีโจ้คืออะไรอ่ะพี่
มันเป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ตอะจ้ะ
ขนมพื้นเมืองภูเก็ตมันคือแบบเอาแป้งไปทอดอย่างนี้เหรอ
มันข้างในมันจะมีไส้ อันนี้จะเป็นไส้ถั่วดำ ไส้ถั่วเหลือง แล้วนี่จะเป็นไส้ถั่วลิสง
โอ้ นี่ไส้ถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ
แป้งแบบโมจิเหนียวเหนียวหน่อยนืดๆแล้วก็หอมงาไส้อร่อย ก็ฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นอาหารคล้ายๆกับฝั่งฝั่งนั้นเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เห็นเมื่อกี้มันมีขายพวกแบบข้าวผัดกะเพรามีแบบอาหารจานหลักแล้วก็มีปลาท่องโกะอะไรที่ที่เห็นต่างนะครับ แล้วกลับไปซอยเดิม อันนี้ <coughs>
เดี๋ยวบ้องเก็บงากันได้ค่ะสวัสดีค่ะ เขาเก็บร้อนๆได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคแบบ
เยอะ
อืม
กรอบมาก
กันเลย
ร้อนกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม มันเป็นเอาไว้เป็นแบบขนมทานเล่น
สวัสดีค่ะ
แบบว่านั่งดู Netflix ไปแล้วก็กินอันนี้ไปอ่ะ
เพลิน
สวัสดีค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ
อืม มันแบบกินง่ายนะเราก็กินเรื่อยๆแล้วก็ไม่หวานอ่ะกำลังดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืมใช่
สวัสดีค่ะ
กระเพาะปลาร้านนี้ดูน่ากิน
เอาปลาไหมจ๊ะ
เอาถ้วยหนึ่งครับ อืม ออกไปทางแบบเค็มๆนะครับ ไปต่อข้างหน้า อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ต อารมณ์แบบคล้ายๆหอยทอดกรุงเทพอะฮะ อ๋อไม่
มันคล้ายๆอ้อส่วนอ่ะ
อ้อส่วน อ๋อคล้ายๆอ้อยส่วน
คล้ายๆกันจะแป้งมันจะนิ่มมันจะไม่กรอบอะค่ะ มันเป็นอาหารขึ้นชื่อของภูเก็ตเลยนะคะ
ครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทจ้าลูก
เริ่มอิ่มแล้วเหมือนกันแล้วนะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆแคบหมูโรยหน้า แล้วก็รสชาติแบบปรุงมาอยู่แล้วตอนผัด ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม อารมณ์แบบคล้ายๆอ้อส่วนเลยแต่ว่า อันเนี้ยรสชาติมันจะจัดกว่า แล้วก็มีแคบหมูมาตัด texture เพิ่มความกรอบ กินด้วยกันอร่อย หอยสดมาก หอยแบบไม่คาวเลยอะ ขนมนี้เรียกว่าอะไรอะ ดอกโดนเหรอฮะ คล้ายๆอารมณ์แบบแพนเค้กไหมถ้าง่ายๆ
อืมคล้ายๆกัน
แพนเค้กใส่ไส้ นะ ก็อร่อยดีนะ อิ่มไม่ไหวแล้ว
แน่นแหละ
แน่น ก็สำหรับใครที่อยากจะมากินนะครับ ถนนคนเดินหลาดใหญ่ มีทุกวันอาทิตย์มาได้ตั้งแต่ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงอาจจะร้อนหน่อยมาสักห้าครึ่งก็ได้แสงกำลังดีนะครับ แล้วก็แบบมาเดินกินอาหารเยอะแยะมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวขอไปนอนก่อนเจอกัน บ๊ายบาย